Call of Duty แฟรนไชส์เกม First Person Shooter ที่อยู่เคียงข้างเราชาวเกมเมอร์มากว่า สิบเจ็ด ปี ที่ทางผู้พัฒนาก็ได้ฝากผลงานไว้มากมาย แต่เคยสงสัยกันไหมครับว่าภาคไหนที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นภาคที่มีโหมดเนื้อเรื่องหรือโหมดแคมเปญที่ดีที่สุดตลอดกาลจากทาง fanboy เกม Call of Duty และก็สำนักงานรีวิวเกม หนึ่งในภาคนั้นคงหนีไม่พ้น Call of Duty Modern Warfare สอง ที่ออกมาในปี สองพันเก้า แต่เพราะว่าอะไรกันทำไมภาคนี้ถึงได้รับการยกย่องและเชิดชูมากขนาดนี้ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาหาคำตอบกันครับ
Get up, Private Allen! Rangers lead the way! Move!
ห้าปีต่อมาหลังจากที่โซปสังหารซาคาเอฟได้สำเร็จ แทนที่สงครามจะจบลงกลับกลายเป็นว่าพวกคนคลั่งชาติต่างออกมายกย่องและเชิดชูซาคาเอฟในฐานะวีรบุรุษของรัสเซีย และเริ่มต่อต้านสหรัฐอเมริกาขึ้น มาคารอฟอดีตมือขวาของซาคาเอฟได้วางแผนก่อการร้ายที่จะนำไปสู่ความพินาศทั่วยุโรป ทำให้เราหน่วย Task Force หนึ่งสี่หนึ่ง กับกองทัพ ยู เอส Army Ranger ต้องเข้าไปขัดขวางและจัดการมาคารอฟให้ได้ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป โดยเนื้อเรื่องในภาคนี้จะมีความยาวประมาณ ห้า ชั่วโมง ซึ่งเป็นตามมาตรฐานความยาวของเกม Call of Duty ในแต่ละภาค โดยในภาคนี้เนี่ยก็จะอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาจะแบ่งเป็น สาม act หรือ สาม ช่วงด้วยกันนะครับ โดยเป็นช่วงต้น ช่วงกลาง และช่วงปลายเกม ตัวละครในภาคนี้ที่เราได้เล่นก็คือโรชหรือว่าแกรี่ แซนเดอร์สัน ซึ่งอยู่ในหน่วย Task Force หนึ่งสี่หนึ่ง ที่มีกัปตันแม็กทาวิสหรือว่าโซปเป็นหัวหน้าทีมนั่นเอง ต่อมาคือเจมส์รามิเรส ซึ่งอยู่ในกองทัพ ยู เอส Army Ranger หรือกองทัพของอเมริกา ส่วนภารกิจดีไซน์ในภาคนี้เนี่ยเขาก็ยังมือไม่ตกครับ ยังทำได้ดีเหมือนในภาคแรก ซึ่งภารกิจที่ผมชอบเนี่ยใหญ่ๆจะมี สอง อันนะครับ ก็คือ Cliffhanger หรือภารกิจที่ สอง ของเกม ที่จะมีธีมเป็นหิมะโดยเราเล่นเป็นโรชแล้วก็มีกัปตันแม็กทาวิส โดยเราจะต้องเข้าไปขโมยข้อมูลมา หลังจากนั้นเราก็ต้องหลบหนีครับ ซึ่งเราจะได้ขี่ยานพาหนะหนี ซึ่งผมบอกแล้วว่าภารกิจเนี่ยมันมาก เหมือนเราดู Mission Impossible แต่ว่าเราเป็นทอมครูซเองอ่ะ โอ้โห สุดยอด ภารกิจที่สองครับคือ The Only Easy Day Was Yesterday ภารกิจนี้เนี่ยคือเราอ่ะจะต้องไปช่วยนักโทษที่มาคารอฟกลัวครับ ซึ่งเขาโดนจับอยู่ใน The Gulag ซึ่งมันเป็นคุก The Gulag เออไม่ใช่คำหยาบนะ มันมันก็มันเขียน Gulag อ่ะ เออมันไม่ใช่คำหยาบโอเค ภาษาอังกฤษ ซึ่งไอ้ภารกิจเนี้ยเราต้องเข้าไปช่วยคนที่มาคารอฟกลัวนะครับ ซึ่งเขาโดนจับขังในนี้ แล้วก็นอกจากภารกิจนี้ก็ยังมีช่วง Act สาม หรือว่าช่วงท้ายเรื่องเนี่ยชอบหมดทุกภารกิจเลย มันสุดยอดมาก ลุ้นระทึกสุดๆ อีกอย่างหนึ่งที่ขาดไปไม่ได้ครับ ผมต้องพูดถึงภารกิจนี้ครับ ก็คือ No Russian ภารกิจนี้ผมว่าทุกคนน่าจะรู้จักกันดีเพราะว่ามันเป็นประเด็นโต้เถียงกันในช่วงแรกที่เกมออกมา เนื่องจากว่ามันมีความรุนแรงมากนะครับ แล้วก็เกมนี้เนี่ยคุณภาพเนี่ยเด็กเขาก็เล่นเยอะกันอยู่นะครับ มันก็เลยมีประเด็นเรื่องความรุนแรงนะครับว่ามันเกินไปหรือเปล่า คือในภารกิจนี้เนี่ยเราจะต้องรับบทแทรกซึมเข้าไปเพื่อเอาข้อมูลจากมาคารอฟแล้วมาคารอฟก็ได้วางแผนก่อการร้ายไว้ก็คือการยิงคนรัสเซีย เพื่อทำให้เกิดสงครามแล้วก็เกิดความเข้าใจผิด นี่ก็เป็นฉากหนึ่งที่น่ากลัวมากครับ แล้วก็สะเทือนอารมณ์ใครหลายๆคน อีกอย่างหนึ่งก็คือเพลงประกอบที่ได้แฮนส์ซิมเมอร์นะครับ นักประพันธ์เพลงของภาพยนตร์มาแต่งให้ โดยผมบอกแล้วว่าเพลงของเขานี่แบบ very professional เดี๋ยวผมเปิดให้ฟังสักนิดนึง อ่าเพลงนี้ไป แล้วก็เพลงนี้คือเพลงตอนแบบพวกฉากสะเทือนอารมณ์ดราม่าครับ อันนี้ไป โอเค ก็เห็นเนาะเขาแต่งได้ดีมาก ไม่แปลกหรอกครับที่คริสโตเฟอร์โนแลนให้เขาแต่งเพลงให้กับทุกเรื่อง ยกเว้นล่าสุดอย่าง Tenet เพราะว่าทางฮันซิมเมอร์เขาไปรับงานจากทางหนังเรื่อง Dune แทน ซึ่งก็น่าดูเหมือนกัน ผิดเรื่องผิดเรื่องเราพูดถึงเกมอยู่ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ทำให้เกมนี้เป็นตำนานจริงๆครับ มันอาจจะไม่ใช่ที่ผมพูดไปข้างต้น คือข้างบนก็มีส่วน แต่ส่วนที่มีมากที่สุดเนี่ย คือสิ่งที่ผมพูดต่อไปนี้นะฮะ เพราะว่ามันสะเทือนอารมณ์คนที่เล่นเกม Call of Duty ภาคนี้ไปแบบนานแสนนานนะครับ ซึ่งมันคือฉากสำคัญที่สุดในเรื่องเลยก็ว่าได้ ฉะนั้นหลังจากนี้นะครับ ถ้าใครอยากไปเล่นเองนะครับ ผมจะให้เวลาแป๊บนึงกด skip ไปตามเวลาที่ผมขึ้นให้ตรงหน้าจอนะครับ โอเค ทุกคนคิดกันให้ดีนะครับ ส่วนใครที่รู้ว่ามันคือฉากอะไรก็ลองนั่งดูต่อได้เลย หรือว่าใครที่ไม่คิดจะเล่นอยู่แล้วก็ลองนั่งดูเลยก็ได้ครับ โอเคนะ ไปยัง ไปแล้วนะ โอเค งั้นเรามาต่อกันครับ ฉากนี้นะครับคือเราจะได้เล่นเป็นโรชซึ่งเราได้รับภารกิจ ก็คือเราพบแล้วครับว่ามาคารอฟเนี่ยเป็นไปได้ว่าอาจจะอยู่ใน สอง จุด ทีนี้ก็เลยแบ่งเป็น สอง ทีมครับ โดยใน Task Force หนึ่ง สี่ หนึ่ง ก็คือกลุ่มแรกก็คือ Ghost กับ Roach นะครับ แล้วก็อีกที่หนึ่งเนี่ยก็คือกัปตัน Price แล้วก็ Soap กัปตันแม็กทาวิสไปด้วยกัน โดยในภารกิจนี้ครับพอเราเข้าไปถึงที่ปุ๊บเราก็ไม่พบมาคารอฟครับ แต่เราพบแต่คอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งซึ่งเป็นของมาคารอฟ แล้วก็เลยดาวน์โหลดไฟล์เข้ามาเพื่อเก็บเหมือนแบบเก็บข้อมูลใน ยู เอส บี ครับ ซึ่งเขาเรียกว่า ดี เอส เอ็ม แล้วเราเก็บเสร็จปุ๊บพวกทหารก็มาเต็มเลยครับ แล้วก็เชฟเพิร์ดเนี่ยก็เลยนำกองทัพมารับเราครับ โดยที่พอเรากำลังขึ้นเนี่ยเหมือนโรชนะครับก็ได้รับบาดเจ็บโกสก็เลยพาโรชกลับไปที่เฮลิคอปเตอร์ครับ แล้วนี่ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นครับ
Do you have the D S M? We got it, sir! Good. That's one less loose end. No!
General Shepherd ที่อยู่มาตั้งแต่ต้นเกม อยู่ดีๆก็ยิงโรชและโกส บวกกับเพลง สุดเศร้าที่ประพันธ์โดยฮันซิมเมอร์ มันก็ทำให้ฉากนี้เศร้ามากครับ เศร้าสุดๆ แล้วเหมือนฉากนี้จะเป็นฉากการหักมุมครั้งแรกในแฟรนไชส์ Call of Duty แล้วก็จะเหมือนเป็นครั้งเดียวด้วย และนอกจากนี้เนี่ยฉากนี้นะครับยังติดอันดับ top สิบ ตลอดกาลฉากหักหลังในวิดีโอเกมครับ ก็ถ้าเกิดจากที่ฟังมาทั้งหมดนี้ก็เป็นเครื่องยืนยันนะครับ ว่าทำไมภาคนี้ถึงเป็นตำนาน ถ้าคุณจะหาเกมนี้มาเล่นเนี่ยผมแนะนำอย่างยิ่งเลย ซื้อเป็นภาค remaster อยู่ใน battle dot net นะครับ ของภาคสองนะ คุณก็ไปซื้อมาเล่นก็ได้ผมว่าภาพสวยดีแต่ว่าผมมีภาคสองแล้วไง ก็เลยคิดว่าเล่นอันที่มีอยู่ก็ได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือพอคุณซื้อภาคสองมาเล่นปุ๊บนะครับ คุณเตรียมเตรียมตัวเตรียมใจซื้อภาคสามเลยเพราะว่าเนื้อเรื่องมันแบบจบแบบมันต้องต่ออ่ะคือมันต้องต่อเลย แต่ว่าพอดีผมวางแผนไว้แล้วว่า พอผมเล่นภาคสองนี้จบอ่ะผมคิดว่าเดี๋ยวเขาต้องทำภาค remaster ออกมาเพราะว่าภาคหนึ่งภาคสองทำ remaster มาหมดแล้ว ผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราภาคสาม remaster เดี๋ยวค่อยซื้อมาเล่น ก็ขอบคุณที่รับชมมาถึงตอนจนจบนะครับ แล้วก็ถ้าคุณเป็นติ่ง Call of Duty แล้วคุณไม่เล่นภาคนี้นะ ผมบอกเลย พลาดอย่างแรง